สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงบวบใส่ไก่เนาะค่ะ เป็นแกงบวบเด้อค่ะ บ่แม่นอ่อมนะคะพี่น้อง บักบวบนี่ก็เป็นบักบวบเหลี่ยมนี่ค่ะพี่น้อง บักบวบบ้านเฮาบ่มีเนาะค่ะ เลยได้บักบวบเหลี่ยมค่ะ ไก่ค่ะ ก็จะมีน่องค่ะ เล็กแล้วก็โครงไก่ผสมกันไปเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีเนื้อไก่เด้อค่ะ มี แต่ว่าเยาสิเป็นคนมักกินโครงไก่นะคะ อันนี้ก็คือพริกค่ะ ก็มีหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกสด วันนี้ไม่ได้ใส่ตะไคร้นะคะพี่น้อง อันนี้คือใบแมงลักค่ะ หอมๆค่ะ แล้วก็บักพริกโดดค่ะ เป็นคนกินเผ็ดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะมีตะไคร้หรือไม่มีตะไคร้ เราก็เอามาคั่วก่อนเลยค่ะ พวกหอมแดง กระเทียม พริกแห้งนี่ เยาสิเฮ็ดพอหยาบๆเด้อค่ะพี่น้อง จะบ่ได้โขลกแบบว่าให้มันละเอียดเกินไปค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ความแซ่บอยู่หม่องนี้เลยล่ะค่ะ อยู่การที่เฮาคั่วบักพริกให้หอมก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยใส่ไก่ มันจะเฮ็ดให้ <coughs> แกงเราเฮาหอมน่ากินค่ะพี่น้อง คั่วกับผัดบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง ผัดพริกกับคั่วพริกนี่จะบ่คือกันนะคะ ถ้าเป็นผัดพริกเนี่ยค่ะพี่น้อง มันจะต้องใส่น้ำมันค่ะ แต่สำหรับคั่วนี่คือบ่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ในความรู้สึกของเยานะ คือคั่วใส่น้ำเปล่าค่ะ ถ้าผัดนี่ก็ต้องมีน้ำมันแหน่จักหน่อยหนึ่ง ผัดให้หอมนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไป รวนไก่ให้สุก นี่ค่ะ รวนไก่ให้สุกแล้วค่อยเติมน้ำนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าไก่บ่สุกนะคะ เติมลงไปจะมีความคาวทันทีค่ะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ถ้าเยาว่า ถ้าว่าเยาตั๋วนะคะ ลองเฮ็ดส่ำนี้แล้วเริ่มเติมน้ำไปเบิ่ง มันเวลาแกงแล้วลองซดเบิ่งค่ะ มันจะมีความคาวในน้ำเลยล่ะค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับก็คือ <coughs> ต้องคั่วให้มันสะดุ้งไฟอะค่ะพี่น้อง บ่ต้องให้สุกจนกินได้ก็ได้ ให้หนังมันสะดุ้งไฟอะค่ะ นี่ค่ะ คั่วให้มันสะดุ้งไฟค่อยเติมน้ำลงไปค่ะ กลิ่นฉุนมากเลยค่ะพี่น้อง หลังจากขั่วไก่พอสุกแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปเลย นี่ค่ะพี่น้อง เติมน้ำให้พอท่วมค่ะ บ่ต้องเอาถึงขนาดว่าน้ำหลาย เพราะว่าบวบเฮามันสิยุบลงอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ให้มันพอเอาเยาะ พอคลุกคลิก พอแซ่บๆ นะคะ ถ้าน้ำหลายเกินไปก็บ่แซ่บนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว เฮาใส่บวบลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่บวบหอมลงไป เอาบวบเหลี่ยมค่ะ นะคะ ถ้าเป็นบวบแบบบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นบวบหอมนะคะพี่น้อง คนกรุงเทพฯ นะคะ แต่ว่าอันนี้คือบวบเหลี่ยมจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ พริกใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าบักพริกกับบักบวบสุกพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้อย่าว่าใส่น้ำหลายไปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวบักบวบมันก็สิยุบนะคะ อันนี้คือวิธีทำสไตล์บ้านๆ แบบเรียวเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดชอบ ผู้ใดมักก็เฮ็ดกินตามได้เด้อค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งว่าการเฮ็ดของเยาเฮ็ดแบบจั่งซี้ค่ะ แต่งกินแต่งอยากเนาะค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงปรุงรส แข็งเป็นก้อนหมดแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่หนึ่งกระบวย นี่ค่ะ ตามด้วยชูรสนิดหนึ่ง นิดหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีผงปรุงรสแล้ว มีน้ำปลาร้าแล้วค่ะ ชูรสก็บ่ต้องเน้นหลายปานใดค่ะ กล้องหนูมันชอบอันนั้นค่ะพี่น้อง มั่ว นี่ค่ะ ถ้าสิเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แนะนำว่าให้ใส่ขมิ้นนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ขมิ้นตำลงไปใส่กับบักพริกเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะพี่น้อง จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับแกงบักบวบนะคะ แต่ของเยามื้อนี้เอาแบบว่าบ้านๆ เลย ไม่มีขมิ้น ไม่มีข้าวคั่วค่ะ เป็นแกงค่ะพี่น้อง มาค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนๆ เลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตซิมหน่อยๆ หนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกเนี่ยค่ะพี่น้อง รู้สึกว่ามันบ่ค่อยนัว ใส่น้ำปลาร้า โอเค แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้ามันมีแต่หวานนะคะพี่น้อง แบบปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ มันก็เลยจะบ่มีความนัวปานใดค่ะพี่น้องนะคะ ต้องใส่หลายๆ แต่สัตว์เป็นตำบักหุ่งก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่สำหรับแกงใส่หลายๆก็เปลืองค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้กินน้ำมันเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่น้ำปลาลงไปด้วย เอาละค่ะ ทีนี้ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย หอมหลายค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงบวบใส่ไก่เนาะค่ะ แกงได้คือกันเด้อค่ะ แกงบวบใส่ไก่ แกงใส่ไก่ใส่ปลาได้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮามีวัตถุเนาะค่ะ อาหารไทยข้อดีของเขาคือว่าสามารถดัดแปลงได้ค่ะ บ่จำเป็นว่าปลาต้องอ่อม เอ้ย บักบวบต้องอ่อมใส่ปลาดุก ปลาค่อ ปลาช่อนอิหยังซี้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไก่ก็ได้เนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่มีใส่หมูก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือว่าจะใส่กุ้งเป็นแกงเลียงก็ได้ค่ะ นี่คือความพิเศษของอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งค่ะ หลังจากเอาขึ้นจากหม้อสิเป็นจั่งใด แกงบักบวบใส่ไก่เยาจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงบักบวบใส่ไก่ใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะพี่น้อง ไก่ค่อนข้างสิมันแน่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนบ่กินมันค่ะ สามารถช้อนฟองออกได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับคนกินมันคือเยาค่ะ อันนี้คือแบบปกติมากค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังค่อยอ้วนนะคะพี่น้อง รสชาติก็สิคือแกงลาวบ้านเฮาทั่วไปนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่บักบวบนี่มันน้ำหลาย บวกกับเยาใส่น้ำหลายเนี่ยค่ะพี่น้อง ในหม้อก็ยังมีอีกเลยค่ะ นี่แหละเหตุผลที่ว่าบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อ เพราะว่าบวบมันมีน้ำอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตู่ ใส่ปลาแดก ใส่ผงปรุงรส น้ำปลาลงไปค่ะพี่น้อง หอมหวนหวนค่ะ ผักอีตู่มีหลายใส่หลายได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือจะใส่ใบหอมลงไปด้วยก็อร่อยเหมือนกันนะคะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะ สไตล์เยาคือเก่าค่ะ สำหรับแกงบักบวบใส่ไก่จะมีสองสูตรนะคะพี่น้อง สูตรหนึ่งนั่นก็คือใส่ขมิ้นค่ะ ใส่ข้าวคั่ว อันนั้นก็แซ่บคือกันค่ะ จะเป็นอ่อมนะคะพี่น้อง ใส่ขมิ้นหอมๆค่ะ ก็สีสันชวนกินนะคะพี่น้อง อันนี้คือแกงแบบบ้านๆ ไม่ใส่ขมิ้น ไม่ใส่อะไร ไม่ใส่ข้าวคั่วค่ะ เป็นแกงสดหอนๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละจ้ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามาเว้านัวหัวม่วนด้วยกันค่ะ ทั้งสองช่องทางค่ะ พี่น้องเข้ามาเว้ามาพูดมาคุยกันได้เนาะค่ะ แต่ช่วงนี้เยาสิยากยากยากในผู้เฒ่านะคะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ ต้องคอยหลอกล่อก็คือเด็กน้อยนี่แหละค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆเนาะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ มากินแกงบักบวบใส่ไก่นำกันแซ่บๆจ้า